เกษตรรักป่า Channel ในคลิปนี้พาทุกท่าน มาดูวิธีการบ่มกล้วยหอมทองอย่างไรให้มีรสชาติ หวานมัน หอมและอร่อยครับ ก่อนอื่นพาท่าน มาชมสวนสำราญก่อนนะครับมาดู การคัดเลือก กล้วย เพื่อที่จะนำไปบ่มนะครับ กล้วยหอมทองนั้น ถ้าเราจะเลือก ไปบ่มเราควรจะเลือกความแก่อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กล้วยจะมีความอร่อยที่สุดแต่ที่ตลาดต้องการนั้น จะมีความแก่อยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจะมีผลใหญ่นะครับถ้าผลใหญ่มากมันจะไม่อร่อย ถ้าจะให้ดี เราต้องเลือกที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเรานำไปบ่มแล้วมันจะมีรสชาติอร่อยมาก เป็นเกษตรวันหยุดครับผมมีเวลาทำ สวนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนวันจันทร์ถึงวันศุกร์นั้นผมก็มีงานประจำนะครับ หลังจากเรา คัดเลือกได้แล้วเราก็ตัดเลยนะครับ วันนี้เอาแค่สองเครือก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ นำไปล้างน้ำให้สะอาด ให้ยางกล้วยนั้นสะอาดไม่ให้ติดผลกล้วยนะครับ แล้วก็นำ ไป ผึ่งลมไว้ สักประมาณหนึ่งชั่วโมงให้ น้ำนั้นสะเด็ดออกให้หมดนะครับ หลังจากน้ำสะเด็ดหมดแล้วหรือว่าน้ำแห้งแล้วนะครับ เราก็นำไปวาง ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ ในโอ่งนี้นะครับนำมาวางเรียงกันเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับ หนึ่งโอ่งนั้น จะบ่มได้ประมาณ สามเครือนะครับ พอเราวาง เสร็จแล้วเราก็นำแก๊สแคลเซียมคาร์ไบด์ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ เขาแบ่งขายถุงขนาดนี้ถุงละประมาณสิบบาท นำภาชนะ มาใส่แก๊สนะครับ บางคนก็จะใส่ ใน ในผ้าผ้าชุบน้ำแล้วก็เอาแก๊ส มาเอาเอาผ้ามาห่อแก๊ส ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมเลือกใช้วิธีนี้ มันจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะครับ ให้แก๊สเกิดปฏิกิริยา แล้วก็นำ ไปใส่ในโอ่งที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะครับ หลังจากนั้นก็ เอากระสอบปุ๋ยมา ปิดโอ่งไว้นะครับ เอาเชือกมัดให้แน่นเพื่อไม่ให้อากาศ ข้างใน ได้ออกมาข้างนอก ให้แก๊สนั้นทำปฏิกิริยากับ ผลกล้วย ต้องมัดให้แน่นนะครับ อย่าให้อากาศออกมาข้างนอกได้ ในสมัยโบราณนั้น จะเลือกใช้ใบก้ามปูมาบ่มแทนแก๊สก็ได้นะครับ หลังจากมัดเสร็จแล้วเราทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือว่าสองวันนะครับ บางคนก็จะทิ้งไว้ประมาณสามวันนะครับ แต่กรณีผมนั้นผมจะทิ้งไว้ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือว่าสองวันนะครับ หลังจากนั้นก็มาเปิดฝาโอ่งนะครับ ผลกล้วยก็ยังเขียวอยู่นะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับเวลาเราเอามือไปบีบหรือว่าไปสัมผัสผลกล้วยผลกล้วยก็จะมีความนุ่มมานิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็เอาผลกล้วยออกมาจากโอ่งไป ไปผึ่งลมไว้ ในที่ในสถานที่เราเตรียมไว้นะครับ เอามาผึ่งลมไว้แบบนี้ไว้ประมาณ หนึ่งวันนะครับผลกล้วยก็จะเริ่มเหลือง วันกว่าๆก็กินได้นะครับ ผ่านไปหนึ่งวันกล้วยก็จะมี สีผิวที่เหลืองอร่ามแบบนี้นะครับน่ากินมาก กินแล้วจะมีรสชาติ หอมหวานมันและอร่อยมากนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ